มึง กูจับได้ว่าเขานอกใจกู
เหี้ยไอสัตว์อันนี้เรียกเหี้ยมึงอย่าไปยุ่งกับมันเลย
แล้วถ้ากูนอกใจเขาอะ
คือเราหน้าตาดีไง มันเลยมีคนเข้าหา อันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกเลย
เหี้ยได้ใจมากสุดยอดเลยเพื่อน
แพ้เขาตั้งแต่กูบ่รู้จักแมงแคงภาษากลางแล้ว แมงแคงอะอะไร แมงเอียงข้างเหรอ
แม่ยามบ่มักลูกไอ้ทีเรา
เอามันก็มีแนวบอกอยู่ตัวขึ้นมาบอกแม่ยา
บอกเราอยู่
บอกอันไหน
อย่าเอ้ยแม่นข่อยสิขี่เราข่อยก็ฮักลูกชายเจ้าผู้เดียวดอก เราบอกว่าคนขี่เรามันเป็นคนบ่ดีแล้วอะ
จะว่าจังไหนบาดนี่
ข่อยก็เลยบอกว่ายา คนสิดีสิซัวสแตกน้ำเปล่ามันก็ซัวได้ดอกอะ
ว่าจังซั่นติ
เออ ฮะ เบิดหนีกูกับปลาอีเลนนั่นด้วย มาเอามาก่อน เบิดก็เบิดอยู่ในใจเอาเงินมาพร้อม
นักธุรกิจมาอย่างมื้อนี้นักธุรกิจ เจ้าคิดเบิ่งเด้อข่อยเป็น คนขับรถให้นางนะคะนี่ข่อยเป็นคนขับรถนะคะนางมาหาข่อยนางมาเที่ยวกทมกับข่อยนะคะมาเฮ็ดธุรกิจร้อยล้านพันล้าน <laughs> Yes ร้อยล้านพันล้านอีหลีเด้อกรีดยางในเจ้าคิดเบิ่งรถมันเป็นธรรมดาได้ใหญ่ข่อย สลัดการกรีดยางมาเจ้าเบิ่งดูนี่ <laughs> ไปแล้วทนายเจ้านายสีดาข่อยก็ฟ้าวไปก็ได้ พ่อผู้ข่อยไปเฮ็ดธุระเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะข่อยก็พาเจเจข่อยมาทานอาหารนะคะ เพื่อนๆค่ะเห็นบ่นี่เพิ่นน่ะเพิ่นใส่เสื้อแดงไป ย่างปานเจวะโอ้ย ขี้เดียดมาเด้เนาะวะมื้อนี้คืองามกว่าข่อยแต่ว่าข่อยก็ถามแล้วเนาะแล้วบอกว่าหึก็คนผู้งามนะพะนะ <laughs> แข่งกันงามเด้อพี่กับน้องสองสาวพะนะ โสดค่ะ เพราะว่านางมาคนเดียวค่ะพระไอ้สามีเพิ่นบ่ได้มานะคะ สามีเพิ่นต้องกรีดยางอยู่บ้านเหมือนเด้เพิ่นถอดคาบกรีดยางแล้วเป็นเจว่าซั่นโอ้ยเขียนคิ้วกูวานแม่นพระรามแปด <laughs> สุดยอดอีหลีผู้น่ะเพิ่นกินข้าวกินข้อยกินแข้งอีหลีเด้ค่ะบ่คือวัลภาเด้วัลภาหูบเอาหูบเอาเบิ่งดูเพื่อนๆสั่งข้าวมันไก่มากินข้าวมันไก่ก็แซ่บแซ่บเบิ่งแหน่ซุมเจ้า จานบักใหญ่เบิ่งแหน่ข่อยก็ตุ้ยคำบักใหญ่เขาโอ้ยเอื้อยข่อยก็กินระเมียดระไมข่อยก็ว่าอุ้ยสดเอาสดเอาโลดบ่ต้องไปแนมไผดอก เอื้อยข่อยก็ว่าเอ้ยเป็นอยากอายเด้บ่ค่อยออกมาเลยอยู่แต่ป่ายางพะนะ <laughs> ก็บอกว่าเอ้ยมึงกินคือกูนี่ กินแบบเนี่ย กินแบบแซ่บๆหูบเข้าไปคำใหญ่ๆนี่เอ้ยเบิ่งในทั้งกินทั้งซองให้ผู้เจ้าเบิ่งมือนะเบิ่งเบิ่งเรียบร้อยเสร็จสรรพเห็นบ่เกี่ยงหับเลยสู่ผู้เจ้าเอ้ยแซ่บบ่แซ่บเบิ่งเอาโลด